สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสูตรหมักปลากัดสูตรทดลองของผมนะครับ เพราะว่าผมบ่เคยเฮ็ดครับ <laughs> ผมเพิ่งเคย มันมีอั่นขี้เข็บครับ ตะขาบ เนี่ยครับ มันหล่นลงไปในบ่อประมาณสามตัวครับ นี่ครับตัวน้อย ผมก็เลยสิเอาไว้ลองเบิ่งครับ ให้ปลามันกินไปเลย ลูกปลามันกินไปเลย ยามมันเน่า เพื่อว่ามันสิได้พิษตะขาบ เข้าไปในร่างกายมันไหมครับ คือจั่งเพิ่นว่าบ่ ผมก็บ่เคยเฮ็ด <laughs> สิเฮ็ดให้คู่ต่อสู้เบื่อเมาคือจั่งเพิ่นว่าบ่นะ ผมก็เลยจะทดลองเบิ่ง อันนี้หมักใบไม้เลยครับ นี่ครับ ข้างหลังก็เป็นต้นบักม่วงต้นยาง อันนี้ก็บ่เคยเฮ็ดคือกันครับ ปล่อยใบไม้หล่นลงเลยครับ นะต้นอิหยังวะผมก็นึกชื่อมันบ่ออก นี่แหม อิหยังก็จำปีบ่หรืออิหยังสักอย่าง ต้นอิหยังผู้ใดรู้บ่ครับ อากาศก็หนาวครับช่วงนี้ปลา ปลาน้อยมันตาย ครับ ลักษณะบ่อดินผมก็สิเป็นแบบนี้นะครับ ผมเอาแนวมาปิดไว้นกมัน มัน มันมากินครับ มันมีนกกระเต็นนกสารพัดนกมันสิมากิน ก็เลยได้เอาแนวปิด อันนี้ผมเพิ่งเอาออก บ่อนี้ก็ปลาหลายอยู่ นี่ล่ะ คือย้อนแสงแท้ เห็นบ่น้อ <laughs> โอ้ มันย้อนแสงครับ ผมบ่ค่อยถนัดปานใดครับ ถ่ายเล่นกล้องบ่ค่อยเก่ง เอาเป็นว่ามันมีปลา ได้ปลาหลายอยู่ประมาณสองร้อยอยู่ดอกครับ ปลาสองเดือนกว่าแล้ว โอเค ส่ำนี้เนาะครับผม นี่ครับข้างๆก็สิเป็นกอไผ่ ปล่อยให้ใบไผ่มันหล่นลงเลยครับ ลองเบิ่ง <laughs>